เปิดคอมพิเตอร์เอาไว้เอาหม่ลงตัวนี้ยังไงตัวนี้ตัวนี้มันตัวนี้มันดีกว่ากันยังไงเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเขาค่ะแล้วเป็นอันที่ดีมากมงที่ว่าแบบว่าเเหมือนแบบกระปุกเดียวเอาอยู่ใช้ง่ายแบบว่าแล้วก็ช่วยแบบช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างที่ในวัยของเราที่เราต้องการให้มั่นใจที่สุดนะคะต้องลองใช้ดิวเซฟคอลเลเจนแคปไล์นะคะโอาเลยไปยี่บแปดวันเลยยี่แปดวันแล้วเห็นผลเลยค่ะ ไม่เห็นผลก็เพียบมาเลยเพียมมาเลยจริงๆเรามีความกังวลไงกับเรื่องใบหน้าของเราบ้างอะไรนะคะกังวลอะไรกับใบหน้าของเราก็ตามไว้กับเหมือนเรื่องเรื่องริ้วรอยเรื่องเหมือนแบบความแบบว่าดูสดใสอะไรประมาณนี้ค่ะใช่ก็เลยบอกว่าถ้ามันมีอะไรที่เราใช้แล้วก็ทําให้เรามั่นใจขึ้นดีไหมนี่ว่าพอเราใช้โอเลยได้ไม่เห็นผลใช่ไหมคะเห็นผลเลย อะ,อะไรเขาบอกว่าดูไม่เปลี่ยนเลยค่ะจริงเราขอบคุณคุณรับบอกอะคือจริงจริงมันมันรู้สึกยังไงแต่ทำนี้พะะอเจอโรล่าทีหลังเป็นยไงก็เหมือนเดิมไงก็เหมือนเดิมรอก็อยาๆๆแกแบขอบคุณมากค่ะ <_ n ur ra> thank you ดีใจแค่นี้จริงๆเราว่าเราสตาร์ทดาวไหมคะ <_ n ur ra> สตาร์ทดาวไหมก็ไม่หรอกแต่ว่าก็ไม่รู้ค่ะมันจะสาบดิจริงๆคนชมเยอะไหมว่าหน้าเด็กตลอดก็มีบ้างก็มีทุกเสียงค่ะแต่ว่าก็ เราก็แฮปปี้แล้วก็มั่นใจของเราก็ไม่เป็นไรจริงๆพอคนชมบนหน้าเด็กเราขึนนะก็ไม่ได้เคยค่ะข,ขอบคุณค่ะ <c oughs> เพราะว่าหลักฐานมันอยู่ที่หน้าอยู่แล้วถูกต้องค่ะขอบคุณค่ะเป็นแฮปปี้นะพอคนชมนอย่างนี้ก็แฮปปี้ค่ะแฮปปี้อยู่แล้วเพราะมันก็ทําให้เรามั่นใจแล้วเขามีคนขอขอเซ็นรับไหมว่าอยากหน้าเด็กเคือหน้าเด็กใอะไรอุ้ยเอ้ามาดียังไงขอบที่วันถ่ายของสีคุณวาร่าดียังไงดียังไงล่ะคะ ยี่สิบแปดวันลองใช้ดูแล้วจะเห็นผลเลยค่ะออจะทำให้นหน้าอย่างมั่นใจเลยค่ะสวยใสออ looking good เป็นงไงบ้างเราได้กลับมาอักขานนี้ตื่นเต้นมั้ยเพราะเราไม่ไม่ได้เห็นถูกต้องค่ะบอก <laughs> ว่าให้ตื่นเต้นจริงๆออไม่ได้ทำแบบนี้มานานค่ะอ,อ่าลัวจากนี้เราจะกลับมารัานวงการบันเทิงไหมหรือว่ายังไงอยู่ก็อยู่แถวนี้แหละค่ะก็คงบอกว่าก็คงไม่ได้มีโมมนต์แบบนี้บ่อยๆเพราะไม่มีอะไรจะต้องพูดเยอะยางล่าสุดก็ไป อย่างล่าสุดก็ไปเดินแบบมาอ๋อใช่ถูกต้องค่ะ huh ก็เป็นยังไงบ้างมันตื่นเต้มันต้องปรับตัวก็สนุกดีเพราะว่าเหมือนเราก็โชคดีที่อยู่ในจุดที่เหมือนเราได้ทําอะไรหลากหลายแล้วมันก็สนุกนะคะก็ทําให้ชีวิตสนุกที่สุดันพอคัมแบ็กกับมาวงการแล้วเป็นยังไงบ้างมันเปลี่ยนเยอะมากวงการเปลี่ยนเยอะมากค่ะแล้วเราก็ก็อิ่เบรสค่ะแล้วก็มีการเขิดบ้างเรานะเขินเราเรายัเขิดเหรอเขิดค่ะเหมือนเริ่มใหม่เหมือนเจอคนใหม่เจอน้องๆใหม่เจอพี่ เ,เป็น <พะ S 2> เป็นเป็นพิชยหน้าใหม่นิดนึงเกือบเกือบแล้ <c oughs> ตกใจมาว่าเด็กเด็กน้องๆเข้ามาเขารู้จักเราด้วย ก็มีบางหลายคนก็บอกว่าเราชอบดูซีรีส์หรืออะไรนี้ก็จะแบบขอบคุณได้ดูด้วยนะเลยอเก็อ <laughs> ขอบคุณค่ะก็ยังมีเหมือนแบบเสียงส u p p o r t เรืเ่อยๆก็แฮปปี้ค่ะตอนนี้คือเรากลับมาอยู่เมืองไทยหรือว่าไปไปมาตอ,อนนี้พ่ออยู่เมืองไทยเลยแฮปปี้มากตอนนี้กลับมาอยู่ค่ะนี่คือบ้านเราค่ะคาวอแล้วนะใช่ค่ะคไม่ไปไหนแล้วค่ะเรียกว่าทั้งเราและลูกกลับไปคาวอลที่นี่เลยใช่ค่ะสองคนแรกแล้วคนโตเรียนเออชิมังนอ เป็นไงบ้างมันต้องแบ่งการดูแลยังไงเพราะว่าลูกอยู่ข้างนอกต้องคุ้กันแล้วก็มีการเดินทางบ่อยค่ะใช่ต้องเจอกันบ่อยๆบินบ่อยๆเป็นเป็นเขาเป็นยังไงบ้างเขาเขาบินผมนะครับว่ามันแบบอาวุธแม่อะไรก็มันเพิ่งผ่านไปหกเดือนก็มันยังเป็นบทเรียนรู้ให้ทั้งสองฝ่ายก็เลยแบบยังตอบอะไรมากไม่ได้ก็แต่ก็ถือว่าเป็นบทเรียนของชีวิตใช่ใ่กมีโมเมนต์ที่ถึงกันไหมตลอดค่ะตลอดเหมือน คิดถึงแล้วเป็นห่วงด้วยเพราะเหมือนเมื่อก่อนเราอยู่กับเขาทุกวันเหมือนแบบลืมขวดน้ําก็ต้องเอาไปเ oh. มื่อกไปเหมือน oh. เรื่องเล็กๆ,ๆน้อยๆที่ตอนนี้เขาต้องแบบเหมือนผจนภัยของเขาเอง <Okay. S 2> แต่ว่าในสุดท้ายมันก็เป็นสิ่งที่ดีกับเขาแหละทำให้เขาโตเรียกว่าแม่กับลูกใครงองแงกันคะ <laughs> จริงๆก็เรื่อยๆนะสว่วนมากถ้าเราองอแงก็คือเรื่อง เขียนไปประมาณ5าบรรทัดแล้วตอบมาลูกเราใช่ไหมถูกต้องเป็นสติกเกอร์อะไรเนี้ยถามนู่นถามนี่แล้วก็ตอบมาว่าบีบกูดหรือว่าถ้าเป็นรูปหรือไม่ตอบเลยจ้ะก็เป็นวอย teen ปีนหม่นี้ค่ะแล้วถ้าแม่พอเจออีโมจินี้ไปเราทำอะไรต่อกดหัวใจค่ะไม่หนูทำยังไงต้องโทรหากันทุกวันไหมคะ ไม่ไม่ถึงพันทุกวันเพราะว่าเหมือนเอ,อ่อเหมือนไทม์โซนถูกต้องเหมือนเขาได้มือถือตอนประมาณเที่ยงคืนบ้านเราคือถ้าเรานอนดึกเราถึงได้คุยกันใช่มันก็เลยแบบยากนิดนึงเราเรา่เขาอะไรอย่งเเราเป็นห่วงเขาแต่รู้ว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ปลอดภัยและพมูมดีกับเขาคือคุณไม่ได้เป็นอะไรมากแค่เป็นห่วงเขาในการฐานะเป็นเป็นแม่อะไรเย่างเงี้ยนอะไรนะคะแสดงว่าคุณไม่ได้เป็น แสดงว่าก็ไม่เป็กังวลเลยใชก็กังวลแหละกังวลตลอดไม่มีวันที่ไม่กังวลหรอกอัที่จริงเป็นจริงพอลูกสาวรู้ใจนะว่าแบบแบบไม่ได้อยู่กับคุณแม่ก็มีบ้างแล้วก็บอกว่าให้กลับมาหาได้ตลอดเลยแล้วก็ตอบเมสเซจมาด้วยที่จริงมัปรับตัวกันยากมากทุกตอนที่เมื่อก่อนจะอยู่กันตลอดเลยใช่ไหมฝั่งแยกกัน ตอนนี้เพราะว่ามันก็มีบ้างค่ะเหมือนเขาก็คงยังตื่นเต้นแบบเหมือนมีอะไรใหม่ๆอะไรให้ทําแต่เขาก็มีผลที่ถึงบ้างอะไรเนี้ยค่ะแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนชีวิตแหละแล้วก็ต้องเหมือนมีปัญหาหรืออะไรเข้ามาแล้วก็ต้องไปเรื่อยๆจริงๆเรา<บ>มีกฎนะว่าไปอยู่คนเดียวก็อไปอยู<ๆ>่ต้องทำยังไงหรือห้ามทําอะไรท็ไมหรอกคะเรารู้ว่าเขาอยู่ในเหมือนแบบมีโรงเรียนดูแลเขาเขาไม่ได้อยู่แบบโดดเดี่ยวคนเดียวเลยเนี้ยเขาก็อยู่ในแอ o n m เ n t ที่เซฟก็เลยรู้ว่าเขา เป็นบทเรียนรู้ยูบิฝ่ามั่นใจค่ะโตเป็นสาวเป็นห่วงอะไรบ้างคะโตเป็นสาวเป็นห่วงอะไรบ้างเนาะทุอย่างที่บอกก็เป็นห่วงทุกอย่างอะแต่ว่าเราก็ต้องให้เขาโตนะเขาต้องทำเองเขาทำให้ได้อะไรสองคนที่มุดงานบ้างต้องปรับเขาปรับอย่างไงบ้างเขาก็โอเคนะคะปีดีเขาก็เหมือนเดิมก็อยู่กับเราตลอดนะคะเขาก็สนุกดีอาหารอร่อยชอบอาหารที่มันเขาเขาเรียนจอยเลยเขาเรียนจอยเลยไปอยู่ เขา e อน o y ยอาหารมากอาหารอร่อยค่ะแล้วบบใช่อาหารไทยอร่อยค่ะกินแค่เหนียวหมูปิ้งทุกวันเลยจ้ะเขาเริ่มปรับตัวเรื่องอาหารเนี่ยชอบมากชอบมากไหมค่ะเขาก็ เขาเหนียวหมูปิ้งทุกวันค่ะนี่ก็เป็เรียกง่ายเลยบีอาฉายบีอาตามคุณแม่ไหมครับว่าอยากจะ้เขาทำ Actually รู้ไหมใครคนโตใช่อยาให้หนูแบบอยากอยากกลับไปถ่ายบ้างเลยกลับมาเลยจังมาเลยใช่เขารู้ใช่ไหมว่าคุณแม่เขาเป็นดาราโลกหนึ่งไม่ขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเขาก็เหมือนไล่ล่าเขาเหมือนได้สัมผัสเราอยู่ตรงนี้เยอะที่สุดขอสองคนเล็กยังแบบเหมือนแบบไม่ค่อยได้เห็นยิ่งคนเล็กสุดเลยเขาแบบว่าครั้งแรกเขาเห็นผลงานเราเขาแบบ เออยู่หรอวายวายเหมือนคนเข้ามาแบบทักเลยหรือเขาแบบวายเหมือนเขาแบบไม่ได้สัมผัสตรงนี้เลยนะคะเอาก็เลยแบบงงเราให้ลูกดูเมื่อคืนมันดูถ่ายไปไหมครับเขาก็ดูนิดนึงแล้วเขาก็บอกว่าแม่ทำอะไรอ่ะ What are you doing แล้วอย่างแล้วอย่างโนคมนดาเองกลับมามันต้องปรับตัวไงเพราะว่าเราก็ค่อ่งดูไปดีมาปรับตัวยังไงหรอก็เอาจริงๆก็ไปเรื่อยๆก็ถือว่าก็เป็น เป็นการผจญภัยของชีวิตไปเรื่อยๆค่ะก็สนุกไปกับมันม <c oughs> ีความสุขไปกับมันค่ะค่ะีต้องบิน่ปยหนไหนอ่ะตอนนี้เริ่มบินหนอบินเรื่อยๆเลยค่ะบินตลอดเลยเกือบทุกเดือนวางไปลงไปใช่พยายามไปพยายามไปตลอดเลยแต่เมื่อกี้บอกว่ามาอยู่เมืองไทยจะตับตักตัานเลยเราวางแผนยังไงบ้างชีวิตเราก็อันที่ก็ไม่วางแผนอะไรมากนะยคะจริงๆแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆใ เป็นไรครับวันลนทรายวันลทรายวันลทายดีมากเลยมีอะไรเหรอเปเดกที่ไหนมาเหรอร้อถามพี่ครับพี่เปเดกที่ไหนมาหรือเปล่าไม่อยู่ต่างประเทศอ้ไออย่างนั้นเปนยงบางเป็นไงเห็นบ้างยี่สิบรูปที่เขาโพสยี่สิบรูปจังมาเอาจริงจริงเราก็ตกใจเหมือนกันเล็กน้อยพ่เราก็ไม่เห็นเหมือนกันเป็นยังไงพอเห็นรูปที่เขาโพสเราแปกางเกงกลับไปยังไง ก็คิดว่าน่ารังดีแล้วก็ตื่นเออปรับเหมือนแบบตกใจเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ถูกต้องไม่ได้ทําอะไรแบบนี้เราไม่ได้บอกกันเรื่องนั้นเขาไม่บอกเราเลยก็เซอร์ไพรส์ก็เห็นพร้อมกันก็น่ารังดีค่ะแล้วเรารู้ไหมว่ามันมีรูปนี้อยู่เรื่องรูปเรามีเรารู้อยู่แล้ตเอามีเอออะใหญ่แล้วแต่คนบอกว่าเป็นการแกรนโอเพนนิ่งก็ก็ไม่รู้เหมือนกันการโอเพนนิ่งเหรอเดียว่าตอนนี้คือกำลังศึกษาการ ก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดอยู่แล้วค่ะอแล้วตอนนี้เป็นอะไรคะก็เป็นเพื่อนอยู่ค่ะวมีเกรดถ้าไปถ้ไปเขิ่นนะคะก็เขิ่นค่ะบลัชอ๋อยิบยิบหน้าเต็มที่แกเพราะว่าใช้่อเวรต้องถือเป็นเพื่อนที่สามารถคุยเรื่องคุยได้ตลอดเลยค่ะเป็นยังไงคะเพื่อนคนนี้เป็นไยั้ไงคะคนนี้ค่ะเขาดีรักค่ะตั้งแต่น้ำมันเหมือนมายี่สิบปีไอ้20ปีที่ยาพี่เคยรู้จักกันตอนไทยสักครูมาค่ะใช่ค่ะก็ เป็นคนสนิทตัวสนิทในชีวิตแสดงว่าตอนไปสกูก็คือเป็นสนเินก็เคยคบกันตอนเด็กๆกันตอนนี้คบกันไหมคะเสียไปเน็นล่าเรื่องเกี่ยวกับตำนานบอกว่ามันเป็นตำนานที่เป็นครูจอนกลับมาเจอกันในจังหวะที่มันดูเหมาะสมแล้วมันหลบพอดีอ่ะเลซี่ก็เขืนเลยเอิ่ม ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแค่รู้สึกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นมันก็จะไปของมันเองมันไม่มีอะไรที่เราว่าได้หรอกว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้คือแฮปปี้ดีคนดีคนยิ้มไปกับเรามากกับโมเมนต์นี้ของขอบคุณค่ะแปลว่ามีคนเข้าเราอ่านพิกแต่มีคนเข้าไปเม้นต์แบบว่าคนพอใจให้ใช่มีคนมีคนทักเคียรมากค่ะเขาคักจับวานไหนบ้างคะก็ดีค่ะเป็นบวกค่ะ เราเขย่ามีคนมาแซวมั้ยทุกคนค่ะทุกคนแซวมั้ยมีใครไม่แซวแคมป์เราแคมป์เพื่อนเราแซวมั้ยตลอดค่ะใครใครมันใครตัว Everyone ค่ะมองม้าเปกิดถ้าเกิดถามว่าตอนนี้ฟ้าท้อโสดหรือไม่โสดคะก็ตันที่เห็นค่ะตันที่เห็นคือว่าไม่โสดนไหมคบ ตามที่เห็นค่ะไม่อะไรค่ะประมาณนั้นเลยคต่แล้วพยากหน้ากันสวดอยู่ไหมสวดไหมครับแต่พี่ยอมรับแล้วว่าผมกันอยู่ขอบคุณพี่ตลอดคบกันคบกันนานยังยังเกิดกันมาเกิดกับมาทำแบ็คกลับมาอะไรเงี้ยก็ก็หลายปีแล้วค่ะแบบแต่ว่าการกลับมาอันน้เราดีสุดสายที่แบบว่า ดูมีความสุขมากเป็นเพราะอะไรเพราะเรามีความสุขค่ะเขาเขาเติมเต็มยังไงให้เราบ้างก็เป็มเกิดพันเนอะค่ะโอเคไม่เอาละไม่พูดและมีผู้ยิงเกิดนะครับค่ะถูกต้องค่ะเออแต่อย่างนั้นวันนี้เราจบชีวิตเราโฟกัสอยาไรบ้างวันนี้ชีวิตเราโฟกัสยังไงบ้างวันนี้ความเป็นของเราโฟกัสอะไรอยู่ชีวิตเราอะค่ะว่าโฟกัสอะไรก็ ก็ทำให้ทุกคนให้ดีที่สุดดูแลตัวเองดูแลลูกดูแลคนที่เรารักรอบ้บบบางก็แค่น,นี้นะคะสัตว์ช่วย i ล่นด้วเอคไม่อยากจะใช่รีนะคะทุกคน